ผมเตือนเสมอว่าไม่ควรที่จะเล่นแต่ถ้าหากว่าจะเล่นพี่ชาย
ฝากเงินเข้าไปก็อย่าลืมใส่โค้ด PDN
นี่ PDN ยัดเข้ามาตรงนี้ PDN สกิกปักเปะพอ PDN เสร็จเป็นไงพี่เข้ามากิฟเวย์แล้วไงต่อ
อย่า คุณได้ที คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเมดูซ่าดักคอนลอยเอ็มโฟฮาวและมีดปืนอีกหลายอย่าง
อุ้ยเยอะมากครับผมบอกเลยครับผม
เต็มครับ ถุงมือเพียบ
ง่ายๆเลยครับผมนะผม
นี่คุณเติมเท่าไหร่น่ะ 2,500 ดอลลาร์เลยเหรอ
แต่ผมอยากฝากก่อนนะว่าฝากอย่างหนึ่งคือพี่ชายผมเนี่ยเขาจะไลฟ์ช่วงเย็นคือพี่บัณฑิตดิสฟักออฟพี่หยีเขาจะไลฟ์ตั้งแต่ 6:30 เป็นต้นไป
ไลฟ์สด TikTok ตั้งแต่ 18:30 น.เป็นต้นไป
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
และตลอดไป
เอาง่ายๆพวกคุณไปติดตามกันไว้เพราะว่าเดี๋ยวพี่หยีจะพามาไปหม้อสาวกัน
มึงเชื่อ
ไปส่งของขวัญพี่หยีกัน
กู
จริงๆครับผม
กูป่วยยังไรเลย
เขาเรียกว่าสนับสนุนค่าเด็กเอ็นพี่หยีหน่อย
ใช่สนับสนุนผมหน่อยนะครับ
ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะฮะผม
ครับผม
อันนี้ผมเริ่ม 2,500 แต่ผมมันมีเป็นไอ a s s i b l e รัสเซียอะไรเนี่ยผมไม่ได้รู้เรื่องนะแต่สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำอันนี้คือของใหม่หมดแต่ผมยังไม่ได้ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่สิ่งที่น่าสนใจคือแล้วพี่
เยี่ยม ว่าไป
พวกนี้เป็นของใหม่นะแต่ยังไม่เล่นเราจะเล่นมันอื่น
พี่รู้สิ่งที่น่าสนใจคืออะไร
คืออะไรครับผม
เอ็น
ว้ายอยู่ใน TikTok งานอันไปแหละ
อุ่น อัดอั้นพูดไม่ได้
เลยไม่ค่อยได้พูดโอ้โหอะไรพูดอย่างนี้
กลัว
เข้าใจอะ
ผมกลัวเขา
สิ่งที่ผมอยากจะให้พี่ลองคือนี่ครับ Iconic ซิกลาบัม
Iconic Six Ra Bomber
เปิดทีเท่าไหร่
0.8
และมีโอกาสได้แพงสูงสุดคือ327ถูกไหมแต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเป็นคัมเซล่า
ไปว่า
85มีโอกาสได้เคโซโรส มึงคิดว่าไง
คุ้มเหรอ
เอ้ามึงลองดูเดี๋ยวอ่ะเรากดทีหนึ่ง429เอาลอง
ไอ้สัส
กูให้มึงลองคาถามาเลย
ถ้ามึงได้ทำได้นี่สองอันมึงถึงจะคุ้มนะ
ฮะ
ได้เดี๋ยวไม่คุ้มนะ
ลองคาถาก่อนลองคาถา
ว่ากูตามกู
ว่ามึงเหี้ย
ไม่ใช่ว่ากูนะ
อ๋อขอโทษโอเค
ว่าตามผม
ครับผมมา
ซาลีโก
สาลีโก
ดีตานง
ดีตานง
ดงตานี
ดงตานี ดงตานีมา
ต้องได้มีสองอันถึงจะคุ้มอะ
อ่ะมึงรอดูดิ อ่ะมึงดู
โคมแม่โคมแม่ไอ้สัตว์
มันคือช่องโหว่แล้วเราสามารถเปิดกล่องฟรีได้1กล่อง Open Case Free Free Dumb Base
เฮ้ย
นี่ Open Free ไป
อ้าวดูไหม
มึงสั่งสอนมัน แล้วมันมี1,000,000%กูบอกเลย
เวอร์
มันออกมีดแน่ๆมัน 16% โอกาสคือ
เวอร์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 
16% หยีโดนตานีโอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้โหไป ได้ดีตานงได้
เหี้ยดีตนงเฉย
ไปแต่เราคุ้มนั่นอะ
เอามันคุ้มผมบอกเลย
รอบแรกก็ได้ไป600กว่าแล้ว
ผมบอกคุณแล้วว่ามันแบบมันคือช่องโหว่จริงอ่ะจริงๆอ่ะลองกดอีกทีนึงผมให้ลองดู429เพราะทุกอันเป็น 16% หมดพี่เห็นปะ แล้วไม่มีโอกาสแบบเสถียรภาพแล้วดวงมึงง่ายๆไป
คือแต่ถ้าจะให้คุ้มมีต้องสองเล่มแบบเดิมครับ
ถูกครับผม
ว่าตามผม
ว่าครับพี่
ใส่การ
ใส่กัน
มีการดอ
มีกันดอ
แทงฮี
แทงฮี1,000,000% หยีจำไว้ใส่คาโรส ดู
โอ้โห
อุ้ยเฮียโดนก่อนโดนกรณีเลยดีตะนง
ยับยับเลย ยับเลย
ว่าเรากลับไปนี่ดีกว่าสู่จุดใต้ตำตอไหม
เล่น battle ดีกว่าพี่ว่า
นะอันนี้คือเราเซลเก้เลย
ขายหมดเลย
โอเคเราเซลเก้ไปสิ่งที่ผมอยากจะ challenge คืออะไรรู้ป่ะตอนแรกอ่ะผมอยากจะ challenge แบบนี้
อ๋อ
กดเข้ามาใช่ไหมแล้วก็กดโจ๊กเกอร์เล่นแบบโจ๊กเกอร์ไปเรื่อยๆแต่ละกล่องโจ๊กเกอร์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ผมอยากจะเล่นอย่างนี้ไง มันเปิดกล่องอะนะแต่ถามว่ามันเจ็บหนักไหมมันก็เจ็บหนักแล้วความเสี่ยงมันสูงไงแต่มันสนุกสำหรับผมนะ
ใช่ ใช่ผมว่าเป็นงั้นแหละ
อ่ะแล้วผมขออนุญาตเริ่มแล้วกันนะ
เออ
โอเคไป ดีตานงก่อนแล้วกันเราเล่นดีตานงก่อนโป๊กโป๊กเข้ามาแล้วก็ไซโกนากิชิกชิกเข้าไปกล่องใหม่
มีตะนงเหรอ
แล้วก็ดีตานงมานี่ตอนนี้ดีตานงมาแซก แล้วผมแล้วก็แซ็กสไนเดอร์ปักเข้าไป เรามีแซ็กอุ้ย ยังแรงไม่ได้เราต้องค่อยๆเริ่มแบบดีตานงก่อน
ว่าไป
ผมเริ่มไปแซ็กสไนเดอร์แซ็กสไนเดอร์เซอร์สไลแดกปึ๊กเข้ามา
โจ๊กเกอร์หมดเลยเหรอ
เอาเราเล่นแบบสายโจ๊กเกอร์อยู่แล้วเราต้องไปซูดพี่ของเนี้ยมันจะแบบครึ่งๆกลางๆไม่ได้ อย่างที่นักคอมกล่าวอ่ะเข้าใจปะมันจะมาครึ่งๆกลางๆไม่ได้ พี่คิดว่าดวงดีหรือดวงซวยเป็นผู้ชนะ
วันนี้พี่ก็ดวงดีประมาณหนึ่งพี่เอาคลาสสิกเลย
คลาสสิกเลยซิงเกิลปะ
เริ่มจากคลาสสิกก่อน
เพลงมา Fucking the pong and the hey the bow
เชียร์ทีมเอเด้อ
ให้เราชนะ
แยบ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 พวกมึงได้แค่แยบแยบแยบเอ๊ะ
ยับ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 
โอ้โหเฮียเอ้ยมีดไม่ขึ้นไปวะไอ้
โอ้ย แต่เรานำซัมกีอยู่แต่ว่าอะไรไม่ได้ต้องมีดซีโกเท่านั้น
มีด
โอ้โหมันแดงว่ะพี่
มัวกันที่วันเน
One day
แรปเปอร์
ของดีมาแล้วพี่เลมด้า
มา
ชกแม่งเลยทำมัน
ชกแม่งเลย ปากดี
ปากตบแม่งเลย
ปากดี
กูตบแม่งเลยทำหุ้ยเชี่ยหุ้ยบูมบูมสายสุดพี่อุ้ยไอ้สามแม่งดีเฉยเลยพี่ชาย
โอ้ยเชย สามดีสามดี สามดี
สามดี อุ้ยถุงมือซื้อคือแต่เบาไง
โอ้ยถุงมือ ไม่เท่าไหร่เบาเบาเนี่ยแหละมีดมา
มาแล้ว
ที่เรา
แซชเชอร์ของเราต้องเป็นคิมสันเบฟพนันพี่โอ้โหเฮีย
มีด โอ้โหมีดออกมาเหรอ
ถ้าคาราบิดมาพ่องเลยอะเอาจริง
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดให้เฮ้ยมันเริ่มต่างไปแล้วเฮ้ยไม่เอา
อันนี้ของแท้มาละ โอ้ยเราสองเล่มพี่เฮีย
เฮ้ย สองเล่มเว้ยสองเล่มเป็นซาน
เป็นซาน อาซิมอฟมาพี่ เราอาซิมอฟว้ายเรารอเฮียแต่มันรอมันสองแต่เราน้ำอยู่โอ้โหน้ำแบบเชียร์น้ำแบบเชียร์อีก
น้ำอยู่ที่เดียวเชี่ย
เราต้องบายโยเน็ตพี่
ไม่ได้
สวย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 แล้วถุงมือเยี่ยม แรงสุดพี่ลาเกม
หลาเกม
เราต้องคาราบิดพี่ เราคาราบิด ไอ้เหี้ย
แยบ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 พวกมึงได้แค่แยบแยบแยบ
มึงได้แต่แยบแยบแยบ
แยบเบอร์
แยบแยบ
วุนแลบเบอร์
อ้าวไอ้เหี้ยกูร้องผิด
มึงกูวัดกันที่มันแน
วัน่เดย์
แรปเบอร์ แรปเบอร์มึงกูเนยกัมเฟเฟ ชกแม่งเลยปากดิ
ปากตบแม่ง
ปากปาก ผมบอกแล้ว
เชี่ย เอาเด็กเอ็นมาเลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เอาวะ
ขอชนะนัดหน้าก่อนผมนี่เฟยดวงผมไปไง
มันคือดวงดี
โหดไหม
คาลัมบิดอะพี่
คุณอยู่ผมคุณไม่เคยแพ้
เชี่ยไม่แพ้
และตอนเนี้ยปกติเวลาผมใส่วิกแม่งเสีย
จริง
ตอนนี้ผมถือว่าแก้แล้ว
เออจริงจริงสุดยอดมาก
ถือว่าวิกไม่สามารถทำเหี้ยอะไรกับกูได้แล้ว
จริงเนี่ยลองดูกูกระโดดพี่ เป็นไงกูโดดเป็นไงสุดยอดพี่ ในที่ตักทำไม่ได้ ไงขอทำสักหน่อยไง
กูเห็นมึงทำแล้ว
แต่ว่าน้อยนะเห็นแค่แก้มแก้มแก้มโตดเออนะ
โอเค ดูนี้ให้คอมเมนต์ว่า แปะสุดโหด
แล้วมีคนมาคอมเมนต์พี่ใน TikTok เลยกูเห็นล่าสุดว่าแล้ว
ว่า
อยากเห็น Underdog
Underdog อะ
คลิปหน้ามันกล้าป่ะ Underdog ทำตามสัญญาเขาหน่อย
มึงอยากให้กูทำ Underdog อะ
เออ
เดี๋ยวกูปิงปองให้มันจะได้ Underdog เขาจะ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ยพี่คลิปหน้ามัน Underdog จริงไหมเนี่ย
ฝากกดติดตามช่องนี้กดไลค์ด้วย Subscribe คอมเมนต์ด้วย
แล้วพี่เดนเกม2ไง
PDN แกม1 PDN แกม2ให้หมดแล้วก็ช่องแป๊ะดูดแหนมด้วยที่สำคัญลาดดอง
อุ้ย
ซอมบี้รัส
โอ้โหนี่รหัสดอง
พิมพ์ Google เลยพิมพ์เขาซอมบี้รัสเลยคุณสต็อปแล้วก็พิมพ์
รหัสเกมวันพีชระต่างๆนานาโอ้โหจริง
ลาดดองมีทุกเกม เพียบ หลายเกมหลายเกมเข้าไปเลย
เออจริงขอบคุณมากพี่ถือว่าสุดเว้ย
เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวกู underdog ใส่เลย
มาฟักกันดิชิ